อันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายของลานหินงามของเรานะคะ
วิธีการถ่ายรูปก็คือนักท่องเที่ยวทำท่าเหมือนจับหินนะครับ แล้วก็ ให้มือกล้องค่อยๆหามุมนะครับ ให้เหมือนกับเรากำลังรับถ้วยฟุตบอลนะครับ
ดีดีมือกล้องจะหามุม เออค้างไว้ค้างไว้หันหน้ามาหันหน้ามา
และสำหรับการท่องเที่ยวทริปนี้นะคะ One Day Trip ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะ ที่เราได้ไปชมมาทั้ง ผาสุดแผ่นดินใช่ไหมคะ แล้วก็มี
ระเบียงโอโซน
ระเบียงโอโซนด้วย
แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่ากอรัก
ค่ะ แล้วก็
มาที่ทุ่งดอก
ทุ่งดอกกระเจียว ที่เป็นจุดไฮไลท์ของที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแห่งนี้นะคะ
ก็อยากจะฝากนักท่องเที่ยว ถ้าใครยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับหรือไม่รู้ไม่คิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนครับเชิญชวนนะที่นี่ฮะที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ถึงแม้จะเป็นช่วงฤดูฝน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง high season ของที่นี่ เราก็จะได้มาชมมาสัมผัสสายหมอก ซึ่งค่อนข้างจะบริสุทธิ์มากมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์หรือแม้กระทั่งมาชมดอกกระเจียว ซึ่งกำลังจะบานอยู่ใกล้ๆเกือบจะเต็มทุ่งแล้วนะครับอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับให้เตรียมความพร้อมมาเที่ยวนะครับตอนนี้มีความสวยงามมากในพื้นที่ของแหล่งท่องเที่ยวของเราครับเชิญครับ